สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะทุกคนนะ ก็คือเช้านี้เนี่ยน้องจูเนียร์ก็ไม่รู้ไปไหนนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าไปในสวนเมื่อวานหรือเปล่านะ ที่ผมเนี่ยก็ได้พาไปหามะขามนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปดูฝั่งนู้นก่อนนะพี่ FC นะ น้องหายไปแต่เช้าเลยนะทุกคน ผมก็ไม่สบายด้วยนะ ก็เลยพูดไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ โอเคทุกคน ก่อนที่ผมจะไปตามหาน้องก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะทุกคนนะ ถ้าหาไม่เจอก็น่าจะต้องให้นางเนี่ยออกมาช่วยตามหานะพี่ FC ผมก็เกรงใจนางมากๆแล้วนะครับท่านทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนนะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วน้องเนี่ยละเมอมากๆเลย ไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะพี่ FC เดี๋ยวผมจะรีบไปเลยเนาะ ไป ก็ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาดูที่ต้นมะขามนะพี่ FC นะ ก็ไม่รู้ว่าน้องมาอยู่แถวนี้หรือเปล่า ลมแรงมากนะครับพี่ จูเนียร์ ทุกคน ไม่รู้ว่าน้องอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ เมื่อวานนะน้องเนี่ยก็ชวนผมมาที่นี่นะ เพื่อจะมาหาฝรั่ง มะขามนะทุกคน แต่ผมก็ไม่เจอน้องแล้วนะพี่ FC นะ ไม่รู้น้องหายไปไหนนะพี่ FC อันนี้ผมก็ออกมาคนเดียวนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าน้องมันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะทุกคน ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากๆเลย มีมะขามมาใหม่เลยนะครับพี่ๆ นะ นี่เลย ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอเสื้องูหรือเปล่านะทุกคน เจอเสื้องูทีไรเนี่ย ตกใจสุดๆเลยนะครับทุกคนนะ ไม่รู้ว่าน้องจูนะอยู่ที่ไหนไม่รู้ทุกคน ผมก็ตามหาไม่เจอสักทีนะ เมื่อกี้ผมเจอเหมือนอะไรจะดิ้นอยู่แถวนั้นนะทุกคนนะ ใช่ป่ะไม่รู้ทุกคน จูเนียร์ ใครครับ ใครครับ ทุกคน เป็นจูเนียร์นี่นะ จูเนียร์ มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย มาอยู่นี่ได้ไง มาแอบกินมะขามเหรอ ฮะ
ใช่
ทำไมมาไม่บอกล่ะ ฮะ ทุกคนน้องมาไม่บอกผมเลยนะพี่ๆ FC นะ ทำไมมาแล้วไม่บอกพี่อ่ะ ต้นนี้ก็มะขามเยอะมากๆเลยนะพี่ๆ FC จูเนียร์เข้าทางไหน ฮะ โหมะขามเยอะมากทุกคน ขายเยอะมากๆเลยนะ ออร์แกนิกทั้งนั้นเลย จูเนียร์เข้าทางไหน ทำไมจูเนียร์มาไม่บอกพี่อ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ อย่ามาอย่างนี้ อันตราย เข้าใจเปล่า
เข้าใจ
ทุกคนดูดิ น้องจูเข้าไปนู่นเลยนะ แล้วเข้าไปได้ไงเนี่ย ฮะ เข้าทางไหน โอ้โห มาก็ไม่บอก ทุกคนน้องมาไม่บอกผมเลยนะ โห มะขามยักษ์ทุกคน ใบมันสวยมากๆเลยนะ สวยมากทุกคน โห จูเนียร์ปีนได้สบายเลยนะครับทุกคนนะ โอ้โห ว่าแล้ว หายมาตั้งนานมาดูมะขามนี่เอง จูเนียร์ชอบมะขามเหรอ
ใช่
ฮะ ดูดิทุกคน แต่ละใบใหญ่มาก เราจะไม่กินมะขามแล้วนะพี่ๆ FC นะ เพราะมะขามเยอะเกิน ไม่ลงมาเหรอ หืม จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยนะ พี่ๆ FC คิดถึงนะเนี่ย สวัสดีพี่ FC ยัง
สวัสดีครับ
ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย ทุกคน ต้นก็ไม่ได้สูงนะ เตี้ย ไป กลับบ้าน ไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่อยากกลับเหรอ ทำไมจะอยู่นี่เหรอ อ๋อ อยู่ที่นี่เฉยเลยทุกคน น้องจะอยู่ที่นี่นะ พี่ว่ากลับเถอะ เป็นไรอ่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยดิ
ไม่เป็นไร
ทุกคนดูสีหน้าน้องเหมือนโดนอะไรมาสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้นมะขามก็เตี้ยๆ ร่มมากๆเลย ผมชอบต้นมะขามนะทุกคนนะ ผมก็เลยมาอยู่ที่นี่นะทุกคน ผมชอบต้นมะขามนะ เพราะว่ามันร่มนะทุกคน ดูดิ ร่มมากๆเลย จูเนียร์ ไป มะขามมันเปรี้ยว กินไม่ได้ ทำไมดูเศร้าจังนะทุกคนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมน้องดูเศร้าจัง จูเนียร์ไม่สบายเหรอ ฮะ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
ไม่ได้เป็นไร เอาแล้วทำไมพี่ชวนกลับไม่กลับล่ะ
อยู่ที่นี่
อยากอยู่ที่นี่เงียบกว่าใช่ไหม โอ้ทุกคนน้องอยากอยู่ที่นี่นะที่ทุ่งเขียวนะทุกคน จริงมันก็เขียวแล้วเนาะพี่ FC นะ นี่ทุ่งเขียวนะทุกคนนะ บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน ได้เจอมะขามเลย จูเนียร์ชอบต้นมะขามเหรอ ทำไมถึงชอบต้นมะขามล่ะ
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้
โหจูเนียร์เอ้ย อยู่อย่างนี้ได้ไง ผมก็ไม่อยากบังคับเด็กนะพี่ FC นะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยก็บางทีเขาก็อยากอยู่แบบที่เงียบๆนะทุกคน จูเนียร์ไม่ลงจากต้นไม้เหรอ พอพี่มาวันนั้นพี่เจอเปลือกงูด้วยอ่ะ กลัวเปล่า ไม่กลัวเหรอ มาอยู่นี่ก็ไม่ต้องเด็ดมะขามนะ ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องเด็ด มันเปรี้ยว นะพี่ FC นะ ต้นมะขามนี่ผมชอบมากๆเลย คือมันอุดมสมบูรณ์นะครับทุกคนนะ ถ้ายำกินนี่ก็อร่อยแหละ ผมว่า จูเนียร์เป็นไร ฮะ
ไม่ได้เป็นไร
ทำไมดูขี้เครียดอ่ะ ไปไหมล่ะพี่พาไปเที่ยว
ไม่ไป
ไม่ไป พาไปตกปลา
ไม่ไป
พาไปดูหนัง พาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
พาไปขับรถเล่นไหม ไปเปล่า
ไม่ไป
ทุกคนน้องไม่ไปเลยนะ โอ้ ดีนะต้นมะขามพวกนี้ไม่มีมดนะทุกคนนะ แล้วก็ต้นมะขามพวกนี้เนี่ยถูกเลี้ยงเป็นธรรมชาตินะทุกคน ไม่ฉีดยานะครับ ไม่ฉีดอะไรเลยออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะพี่ FC ดูดิแต่ละอัน โอ้โห ว้าวทุกคน ใบมันใหญ่มาก ดูดิ ยาวมากเลย ผมก็ดูสีหน้าน้องจูเนียร์ก็ดูแบบเครียดๆนะทุกคนนะ หรือว่าน้องอาจจะ โดนอะไรมาหรือเปล่านะทุกคนนะ แล้วไอ้คนที่จับจูเนียร์ไปเนี่ยหน้าตามันน่ากลัวไหม น่ากลัวเหรอ แรกๆเองมองเห็นเป็นใครอะที่เขามาเรียกเอง
พี่ชาย
เหมือนพี่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ทุกคนมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ จูเนียร์จะอยู่นี่เหรอ โอ้ทุกคนผมชวนน้องกลับไม่ได้เลยผมก็ไม่รู้จะลากน้องกลับดูดีหรือเปล่านะ ผมก็ไม่อยาก ให้น้อง ต้องอยู่อย่างนี้นะพี่ FC น่าพี่เตรียมกับข้าวไว้แล้วในบ้านนะกลับไปกินข้าวไหม
กินเสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้วโอ้ กินข้าวก็ไม่บอกด้วย หรือว่าจูเนียร์ไม่มีเพื่อน อยากมีเพื่อนเหรอ อ๋อ เดี๋ยวพี่หาให้นะ ทุกคน น้องอยากมีเพื่อนนะทุกคน เพราะว่าน้องอยู่นี้ไม่มีเพื่อนเลย บรรยากาศเงียบกริบนะทุกคน บรรยากาศเงียบกริบเลยนะ ดูนะทุกคน บรรยากาศเงียบกริบเลย ก็ผมก็จะอยู่ตรงนู้นเลยเนาะทุกคนเนาะ ผมจะอยู่ตรงนู้นเลยเนาะ มีห้องน้ำด้วยนะทุกคน กำลังสร้างอยู่นะทุกคนนะ <sighs> เฮ้ย จูเนียร์เอ้ย กลับไปดีกว่ามั้ง ไปกลับ
ไปกลับ
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
ฮะ
จะอยู่ที่นี่
จะอยู่ที่นี่เหรอ งั้นพี่กลับแล้วนะ มันร้อน มันก็ไม่ได้ร้อนหรอกทุกคน ผมก็จะต้องทำอย่างอื่นนะ แต่ก็มันไม่ได้ไกลจากบ้านผมนะทุกคนนะ ก็ให้น้องจะเล่นที่นี่ก็ให้น้องเล่นเล่นไปนะพี่ๆ FC นะ ผมก็จะถ่ายคลิปเพียงสั้นๆ เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร เดี๋ยวผมก็จะมาหาน้องอีกทีหนึ่งนะพี่ๆ FC นะ เดี๋ยวก็จะลองไปถามนางดูนะครับว่าน้องเป็นอะไรนะพี่ๆ FC นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่าตามที่ผมเจอนะครับ ว่าน้องเนี่ยชอบแอบมาเล่นคนเดียว หรือว่าทำหน้าเศร้า จิตใจไม่สงบหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคน จูเนียร์ ไปครับ โอ้ เนี่ยพี่ถ่ายจนจะ 10 นาทีแล้ว จูเนียร์ไม่กลับเลยเหรอ ฮะ จะอยู่นี่เหรอ
เงียบกว่า
เงียบกว่า เดี๋ยวพี่หาเพื่อนมาให้นะ ทุกคน ผมก็จะหาเพื่อนน้องจูเนียร์ให้นะพี่ๆ FC ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร ทำหน้าแบบเครียดๆ อยู่บนต้นไม้เตี้ยๆ <laughs> จูเนียร์ไปดีกว่ามั้ง
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ นี่ชวนด้วยความหวังดีนะ ที่นี่น่ะมีม้าด้วย บางทีม้ามันชอบมาเดินเล่น จูเนียร์ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวด้วยทุกคน เอาไงนะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ เดี๋ยวพี่มาหาอีกรอบหนึ่ง อยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน ถ้าจะอยู่นี่อะนะ เพราะว่ามันไม่อันตรายนะทุกคน แถวนี้ มันก็ไม่มีผู้คนนะทุกคนนะ บรรยากาศเงียบกริบเลย โอเคทุกคนนะ ผมก็จะเตรียมตัวกลับก่อนนะ เพราะว่าน้องอาจจะอยู่ตรงนี้แหละนะทุกคน ผมก็จะได้ไปทำอย่างอื่นนะ พี่ๆ FC ครับ ก็ที่ดูคลิปนี้ก็ผมก็จะไปบอกนางด้วยนะว่าน้องเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ